แล้วก็ในกรณี เอ้ยแล้วก็
อ่าสมมติอ๋อคือปล้นปล้นในกรณีที่แบบ
อ่า
fight กันอยู่แล้วปล้นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่าใช่ค่ะอันนี้ปล้นได้ตำรวจไม่ยุ่งก็คือสามารถปล้นกันได้เลยอันนี้ตำรวจ
แล้วถ้าสมมุติว่างัดงัดไปด้วยแล้วปล้นไปด้วยอะครับงัดร้านอันอันนี้คืองัดร้านใช่ไหมครับไม่ใช่งัดบ้านเนาะ แล้วมาให้คุณความจำดีซะด้วย
หรอหรอว่าเราเราได้เข้าประชุมสภาปะ
ไม่ได้เข้าครับรอรอตอน peak time ได้ไหมรอแบบบอสมาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แค่เรื่องเล็กน้อยครับเป็นเรื่องงานร้านเฉย
ครับว่าไง
ๆอ่าก็คืออ่าในในกรณีที่เราไปงานร้านใช่ไหม
ครับ
อ่าสมมติว่าเราชนะไฟท์ถูกไหมก็คือเราปล้นได้ตามปกติเลยคือตำรวจไม่ยุ่งเรื่องการปล้นอะไรเงี้ย อ่าแต่ถ้าในกรณีที่เรางัดแล้วเนี่ยซึ่งตำรวจเข้าพื้นที่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าใครงัดเพราะไม่ได้บอกต่างคนต่างขึ้นรถไปเนี่ย ก็คืออ่าถ้าถ้าถ้าสมมติว่าคนงัดเนี่ยมันจะมีของในตัวถูกไหม
ถูก
แต่ถ้างัด fail มันก็จะไม่มีอะไรถูกไหมเพราะว่า broken มันก็ไม่มี broken พังถูกไหม มันก็จะหายไปเลยอ่าในกรณีเนี่ยคือทุกคนเนี่ยมันจะโดนงัดร้านหลบหนีหมดเลยหรือถ้าเรียกภาษาให้มันซับซ้อนหน่อยก็คือมันจะมีคนหนึ่งที่งัดร้านส่วนคนหนึ่งอีกส่วนที่เหลือคือสมรู้ร่วมคิดซึ่งสมรู้ร่วมคิดเนี่ยโดนเท่ากันหมดถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าตามกฎอ่านั่นแหละก็คือเอาง่าย
อ่า
เอ่
ก็คือถ้าใครงัดร้านแล้วอยู่บริเวณนั้นก็คือโดนหมด
อ ถูกก็คือแก๊งที่ชนะนั่นแหละเพราะว่าแก๊งที่ชนะมันจะต้องยืนอยู่อยู่แล้วถูกปะ
อ๋อเฉพาะแก๊งที่ชนะ ใช่ไหม
ใช่ก็คือแก๊งที่ยืนอยู่อ่ะคือแก๊งที่ชนะก็คือจะโดนไล่ส่วนคนสลบก็ ก็ให้หมอชุบ reset ปกติถูกไหม
อืมอืมอืม
อ่านั่นแหละแล้วก็ในกรณีเอ้ยแล้วก็
อ่าสมมติอ๋อคือปล้นปล้นในกรณีที่แบบ
อ่า
fight กันอยู่แล้วปล้นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าอ่าใช่ค่ะอันนี้ปล้นได้ตำรวจไม่ยุ่งก็คือสามารถปล้นกันได้เลยอันนี้ตำรวจ
แล้วถ้าสมมุติว่างัดงัดไปด้วยแล้วปล้นไปด้วยอะครับตำรวจยุ่งไหม
ตำรวจจะรอเอ่อทำอะไรเสร็จครับจนงัดเสร็จออกเอาขึ้นรถ
อ๋องัดเสร็จแล้วค่อยไล่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็คือปล้นตำรวจไม่ยุ่งแต่งัดเสร็จโดนหมดในบริเวณนั้นถ้าเป็นแก๊งเดียวกันแก๊งที่งัดได้
ใช่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งก็คือ อ่ะ ใช่ใช่ก็คือสุ่มไล่หรือว่าถ้าสมมติในกรณีที่ระบุคนได้ว่าใครงัดเนี่ย ก็คืออ่าเราก็จะโฟกัส
ก็จะไล่คันนั้นคันเดียว
ถูกแล้วในกรณีที่สมมติว่ามีคนบอกว่าอ่ะผมงัดครับแต่จับได้เนี่ยในตัวไม่มีของ
อ่า
อ่าในในตัวเนี่ย
อืม แล้วถ้าตัวไม่มีของมาบอกผมงัดอ่ะเกิดเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าผมเหลี่ยมเนี่ยผมไม่ได้งัดจริงหรอกแต่ผมบอกว่าเอ้ยผมงัดแล้วตำรวจต้องไล่ผมอย่างเงี้ยแล้วผมโดนจับปุ๊บ มีอะไรเกิดขึ้นไหมครับหรือไม่มี
อ่างั้นไอ้นี่
พี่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 ก็จะโดนบวกเพิ่มอันนี้ปะ
ไม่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 
ความผิด ไม่เกี่ยว เขาบอกว่าอันนี้
อ่าอ๋อในในกรณีที่โกหกถูกไหม
ใช่ใช่เขาบอกว่าสมมติเขาไม่ได้งัดเอ้ยเขาไม่ได้งัดแต่เขาบอกว่าเรางัดแล้วให้
ผมผมงัดแต่ผมอาจจะงัดร้านหน้าไงแต่ผมพูดไม่หมดอะไรเงี้ย
แล้วให้ตำรวจไล่
ตำรวจก็ไล่ผมพอดีอะไรเงี้ย ผมไม่ได้โกหกไง
เอองั้นถ้าเอ่อถ้าถ้าในในในกรณีก็อ่ะถ้าสมมติว่างั้นถือว่าคือตำรวจจะสุ่มไล่แล้วกันจบ
อ๋อโอเคครับ
ตำรวจสุ่มไล่ไปเลยเข้าพื้นที่ปุ๊บก็คืออ่ะจิ้มเลยคันไหนอ่ะขี่ก็ประมาณนี้สุดแล้วก็เบรกขั้นต่ำก็คือของมันก็คือเอ่อค่าปรับบวกอันเจลเนี่ยก็คือสองหมื่นสองห้าร้อย
สองห้าร้อย
พอ get ไหมก็คือคน
get ครับ get อันนี้คือจำคุกกี่นาทีครับ
อ่านั่นแหละ ห้านาทีครับห้านาทีก็ตามเหมือนเคสงานตามทั่วไปเลยครับสอง
อ๋อปกติ
take ปกติ
งัดร้านอันอันนี้คืองัดร้านใช่ไหมครับไม่ใช่งัดบ้านเนาะ
ใช่ครับส่วนงัดบ้านก็น่าจะปกติแล้วเพราะงัดบ้านมันไม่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 ตีกันปะผมไม่รู้มันจะออกมาในรูปแบบไหนอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าออกมาในรูปแบบของปกติก็
ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สามารถสามารถ
แจ้งประกาศอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
โอเคครับครับ
ขอบคุณครับแล้วมาให้คุณความจำดีซะด้วยเขารู้อยู่แล้วตำรวจอ่ะโอ้ยเขาจะมาหาว่าเราโกหกไงแต่เราไม่ได้โกหกไงเราบอกงัดร้านครับแต่เป็นงัดร้านร้านหน้าเขาพูดเขาไม่ฟังให้หมดอ่ะเออเขารู้อยู่แล้วตำรวจประสบการณ์ห้าสิบปีต้องพิมพ์แจ้งในกลุ่มไหมเนี่ยโหคนเต็มวอฮัลโหลได้ยินปะเลสเมื่อกี้เลสวู้มาช้าแต่ช้าจังครับพี่บ่ายนะครับน้องเก้าสิบจะแม่นจ้าเฮ้ยพี่วอตฝากฝากตัดหน่อยพี่ฝากตัดฝากตัดฝากตัดแล้วผมจะได้ส่งคลิปไปให้เพื่อนผมจะได้ไม่ต้องจำไม่ว่างเสียใจด้วยเฮ้ย
<laughs> That's my cat boy. Okay, okay, yeah, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K yeah, yeah, yeah. Just so we get the read, they call me the better. ธุรกิจที่เข้ามา they call me the chase. พวกมึงก็ได้แต่พูดหุบปาก motherfucker และพวกกู